เอาละครับคุณผู้ชมฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ GamerAnalog นะฮะกับเกม Subnautica นั่นเองนะครับผมใน อี พี ที่เจ็ดแล้วนะฮะ คุณผู้ชมจำ อี พี ที่หกได้ไหมครับที่อยู่ดีๆนั้น save เกมของผมนั้นก็เปลี่ยนโหมดโดยกระทันหันเฉยๆเลยอย่างนั้นเลยนะฮะผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากบั๊กหรืออะไรนะครับแต่ว่าเปลี่ยนโหมดจากโหมดอิสระกลายเป็นโหมดเอาตัวรอดเฉยนะฮะซึ่งมันทำให้ผมนั้นไม่มีความสุขกับการเล่นเนื่องจากว่าผมจะต้องมาพะวงหน้าพะวงหลังพะวงหลังกับเรื่องของอาหารแล้วก็น้ำนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยทำการเล่นใหม่ฮะคุณผู้ชม นี่นะฮะเป็นไงเล่นใหม่แล้วตอนนี้เนื้อเรื่องของ save ใหม่เนี่ยก็เท่าเดิมแล้วนะฮะเท่าเดิมเลยนะก็คือไปถึง Rift Pod ตรงนู้นแล้วก็จัดการเข้าไปเคลียร์ออโรราเรียบร้อยนะคุณผู้ชมรวมถึงห้องห้องหนึ่งที่ผมไม่มีรหัสนะฮะก็คือห้องกัปตันซึ่งผมไปได้รหัสมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ อย่าถามนะว่าได้ยังไงนะฮะก็พี่ Google นั่นแหละนะครับ <laughs> นะฮะก็ได้มาเรียบร้อยในนั้นมี บลูพินของ rocket นะฮะ rocket จรวดที่เราจะใช้หลบหนีด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับเราสามารถสร้างได้แต่ว่าคงจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้แน่ๆนะฮะน่าจะ late game เลยนะคุณผู้ชม เอาว่ะแล้วก็เรื่องของสิ่งก่อสร้างนะฮะผิดแปลกจากเดิมไปนิดหน่อยนะซึ่งไม่มีห้องสแกนนะครับเพราะว่าผมไม่ได้สร้างเนื่องจากว่าผมไม่รู้ว่าผมจะใช้ประโยชน์ตรงไหนนะฮะคุณผู้ชมอาจจะมีประโยชน์แหละแต่ว่าผมยังไม่ได้ศึกษานะฮะก็เลยสร้างแค่ moon pool กับห้องอเนกประสงค์ก่อนเท่านั้นนะครับแล้วก็ เป็นส่วนของห้องสำรวจสังเกตการณ์ข้างบนนะคุณผู้ชมนี่นะฮะ ส่วนของหุ่นนั้นผมได้มีหุ่นแล้วแล้วก็มี Seamoth แล้วนะฮะรวมถึงได้แผงอัปเกรดของ moon pool มาแล้วเรียบร้อยตรงนี้ฮะคุณผู้ชม เห็นไหมฮะ อัปเกรดเป็นสีได้นะฮะแล้วก็ส่วนของ Seamoth นั้นผมได้ใส่โมดูลลงไปทั้งหมดสามโมดูลเข้าไปเข้าไปนะคุณผู้ชมก็คือหนึ่งนะฮะโมดูลที่เป็นระบบป้องกันภายนอกนะฮะแล้วก็โมดูลชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์นะฮะแล้วก็โมดูลที่เป็นเพิ่มระดับความลึกในระดับที่สามถึงเก้าร้อยเมตรครับคุณผู้ชมนี่เห็นไหมเก้าร้อยเมตรนะฮะ เอาว่ะ ในวันนี้นะฮะคุณผู้ชมหลังจากที่ผมเหน็ดเหนื่อยกับการ เล่นใหม่นะฮะก็มันมันมันเล่นใหม่นะคุณผู้ชมมันก็เลยค่อนข้างที่จะน่าเบื่อตอนเล่นใหม่นะคุณผู้ชมก็ไม่มีอะไรนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเก็บ สัญญาณ วิทยุที่ออกมาจาก Rift Pod สิบสองนะฮะแล้วก็จะลองไปตรงนู้นนะคุณผู้ชมผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเกาะไหมเพราะว่ามันอยู่ในระนาบเดียวกันกับที่ผมไม่ได้ลงน้ำนะคุณผู้ชมตรงเนี้ยนะฮะ ก็เดี๋ยวลองไปตรงนู้นก่อนแล้วก็ไปตรงนู้นต่อนะคุณผู้ชมไป เพื่อความไม่เสียเวลา เอาว่ะ let's go ไม่เอาไม่เอาหุ่นไปนะคุณผู้ชมเพราะว่า เออ มันช้า <laughs> มันช้านะมันช้า หุ่นเนี่ยผมกะว่าจะเอาไว้เก็บแร่อย่างเดียวเลยนะฮะเก็บแร่ เพราะว่าหุ่นเนี่ยมันเดิน มันเดินลงมันเดินลงไปลึกๆได้นะคุณผู้ชม แล้วก็มันมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมี เอ่อ add-on ฮะ add-on <laughs> มันมี mod เอ๊ะ mod มันมีโมดูลที่เปลี่ยน เปลี่ยน แขนทั้งสองข้างที่ชกแล้วก็จับนะฮะเป็นแขนที่สามารถทำการขุดแร่ได้ฮะคุณผู้ชมก็คือแร่ไอ้ก้อนใหญ่ๆที่เราเห็นนั่นแหละฮะคุณผู้ชมที่เราเห็นตามแมปอ่ะมันสามารถขุดได้เว้ยแต่ว่าเราจะต้องใช้หุ่นแล้วก็มีโมดูลสำหรับอาร์มในในการขุดฮะคุณผู้ชม ผมก็เพิ่งทราบเมื่อตอนที่เล่นใหม่นั่นเองนะฮะคุณผู้ชมฮะ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันในส่วนตรงนู้นนะฮะแล้วก็ตอนนี้เราเดินทางไปที่ ลิฟต์พอสิบสองก่อนนะฮะ เอาวะ ตอนนี้เราเดินทางผ่านต้นเห็ดเห็ดยักษ์นะฮะ เห็ดยักษ์ตรงนี้มันมีนั่นด้วยนะคุณผู้ชมมันมี เขาเรียกว่าอะไรวะมันมี fragment ของไซคลอปด้วยนะ แต่ว่าเนี่ยฮะไอ้แร่ไอ้ก้อนแร่ใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะฮะเราเราเอาได้นะคุณผู้ชมเนี่ย เราเอาหุ่นมาเก็บได้ฮะแต่ว่าต้องมีแขนแขนขุดนะแขนขุด แต่ตอนนี้ผมพยายามมองหาไซคลอปนะฮะคุณผู้ชมเพราะว่าไซคลอปผมยังสร้างไม่ได้ฮะเป็นยานพาหนะเดียวนะตอนนี้ที่ผมยังอ่า เป็นยานพาหนะเดียวตอนนี้ที่ผมยังสร้างไม่ได้ฮะคุณผู้ชม ก็เลยต้องมองหานิดนึง ชิ้นส่วนลำตัวไซคลอปเอ้าก็ได้แล้วนี่นะมันขาดอะไรอะไซคลอปเดี๋ยวนะคุณผู้ชมผมขอดูแป๊บ ไซคลอปอย่างนั้นเหรอ นี่ ขาดพิมพ์เขียวเครื่องยนต์สองชิ้นโอ้โห อยู่ไหนวะ พิมพ์เขียวเครื่องยนต์ เอ่อช่างมันเถอะนะคือเจอเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น นะครับเล่นไปตามปกตินะฮะคุณผู้ชมไม่ได้ฟาร์มไม่ได้หาอะไรนะ นี่ก็คือ Creature Egg เหมือนกันนะฮะตรงนี้ ถ้าปิดไฟนี่คือมองไม่เห็นอะไรเลย <laughs> ผมจะลองใช้ ไอตัวกระจายไฟฮะคุณผู้ชมเป็นระบบป้องกันนะ ไม่ใช่มันฆ่าไม่ได้ฮะมันมันทำร้ายจนจนตายไม่ได้ฮะแค่ป้องกันไม่ให้ สัตว์เข้ามานะฮะยกเว้นไอตัวนี้มั้งเนี่ยเพราะว่ามันเป็นไฟฟ้าเหมือนกัน <laughs> นะมันเป็นไฟฟ้าเหมือนกันนะคุณผู้ชมก็เลยทำอะไรไม่ได้ นี่เจอแล้ว Lift Pod สิบสองนะครับ เอ๊ะทับทิมเหรอนั่นทับทิมใช่ไหม ทับทิมกรอบ ทับทิมกรอบใช่ครับทับทิมกรอบ <laughs> เออเห็นก้อนแร่แถวๆนี้แม่งมืดมืดจังเลยโหคุณผู้ชมนี่ถ้าไม่มีไฟจากซีมอดนี่คือมองไม่เห็นอะไรเลยนะ โอ๊ย อุ้ยอ้าวตกใจ แล้วก็อีกเรื่องฮะคุณผู้ชมผมได้ชุด Reinforced Dry Suit มาเรียบร้อยแล้วนะฮะคุณผู้ชมนี่ นะ Reinforced Dry Suit ตัวนี้มีความทนทานมี เขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> มีระดับป้องกัน ดีสูงมากฮะแล้วก็ป้องกันอุณหภูมิได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว อ่ะ เอ่อ จากการสังเกตของผมคือเมื่อเราเก็บ เมื่อเราเก็บซิก สัญญาณนะฮะ ก็คือสัญญาณอย่างใดอย่างหนึ่งใน report ได้แล้วเนี่ย มันจะทำการส่งสัญญาณต่อไป ให้ ให้จุดอื่น คุณผู้ชมเราก็ต้องไปจุดนั้น ซึ่ง อันนี้ไม่เห็น ยังไม่เห็น ก็คือเห็นจุดเดิมนะฮะ คุณผู้ชม จุดตรงนู้น จุดเดิมปะ เพื่อความไม่เสียเวลาฮะ คุณผู้ชมครับ ก็มอง พยายามมองหาไปด้วยนะ คุณผู้ชม <laughs> ช่วยหาด้วย เฮ้ย อะไรวะ อะ แสงอะไรบูบบับบูบบับ เนี่ย ลองดู มาสิ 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 มา มาสิ เนี่ย ผู้ชมมันช็อตครับ มันช็อต เสียงกระสะดุ้ง เสียงกระดุ้งเลยทีเดียว โอ้ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห ใกล้มาก ต้องช็อต อุ๊ย อุ๊ย เหลือห้าสิบ พระเจ้า พระเจ้าช่วยกล้วยทอด พระเจ้าทอดกล้วยช่วย อะไรมันจะขนาดหนัก เกี่ยวอะไรไหม อ่า ปืนที่ซ่อม ที่ซ่อมอันนี้ บ้าบอ ควันขึ้นแล้วเฮ้ย โอ้ ไม่ซ่อมตอนนี้จะซ่อมตอนไหน เอาว่า ปะ ลุยต่อ ก็ยังไม่ได้ซีมอด เอ้ย ยังไม่ได้ไซคอบนะฮะคุณผู้ชม ไซคอบมันเป็นยานใหญ่นะ ถ้าใครเคยเห็นแล้วก็จะเป็นยานที่ใหญ่มาก แล้วก็สามารถที่จะเอาหุ่นกับซีมอดเนี่ย บรรทุกไปด้วยได้นะฮะคุณผู้ชม ซึ่งถ้าเป็นยานใหญ่ขนาดนั้นผมคงเอาหุ่นบรรทุกไปนะ คงไม่เอาซีมอดบรรทุก เพราะว่าซีมอดเนี่ยมัน มันอิสระของมันอยู่แล้วฮะคุณผู้ชม จริงๆมันน่าจะบรรทุกได้สองอันเลยเนาะ จะได้ไม่ต้อง ไม่ต้องแย่งกัน ปืนเลเซอร์ โอเค ไม่เป็นไร laser cutter ฮะ ซึ่งเรามีแล้วนะคุณผู้ชม ก็เลยไม่ได้สนใจอะไร ต่อเนื่องไปครับคุณผู้ชม เดินทางไปที่สัญญาณนะฮะ มีที่ เอ่อ มีชื่อว่า Aurora Leslie Point <laughs> ไดแลนด์นะคุณผู้ชม ไดแลนด์ เลนเดนวอสนะ ก็พยายามอะนะ ความพยายามสูง ความพยายามในการอ่านอะ โอ้โห ไกลเหมือนกันนะเนี่ยคุณผู้ชม หนึ่งพัน เมตรอะ คิดดูดิ แต่ คือมันอยู่ในระนาบเดียวกันน่ะ คุณผู้ชม ในระนาบเดียวกันกับ กับการที่มันไม่ต้องจม คุณผู้ชมเห็นไหม นะฮะ แล้วในก้อนเมฆตรงนั้นน่ะมันแปลกๆด้วยนะ คุณผู้ชม มันเป็นเกาะหรือเปล่า เกมนี้มีเกาะด้วยเปล่าวะ มีมั้ง เห็นใน stream นะฮะ มันจะมีเกาะ น่าจะเป็นเกาะนะ คุณผู้ชม ถ้า ไม่มีอะไรผิดพลาด ผิดเพี้ยน แล้วเดินทางอย่างไกลนะ แล้วก็ไม่เป็นไรฮะ เมื่อมีแสงอาทิตย์ผมก็จะชาร์จพลังงานของซีมอดไปได้ด้วยนะครับผม เอาว่ะ ลืมเลยว่าจะหาไอ้ fragment <laughs> เจ็ดร้อยเมตรครับคุณผู้ชม โอ้ว้าว สวยแบบน่ากลัว ในชีวิตจริงมันมีไหมครับคุณผู้ชมไอ้สาหร่ายเรืองแสงแบบเนี้ยเฮ้ยอะไรวะ อะไรวะเนี่ย น่ากลัวจัง ไม่ไม่ไม่ลงไปได้ไหม ขอขึ้นไปดูก่อนว่ามันน่าจะใช่เกาะนะฮะคุณผู้ชม สี่ร้อยเมตรครับ นั่นไงเกาะจริงๆด้วยคุณผู้ชม โอ้โห แล้วอย่างใหญ่อะ แล้วอย่างใหญ่เลยครับ จะสำรวจหมดไหมเนี่ย แล้วเข้าไปไงวะ เออ เดี๋ยวนะคุณผู้ชม เข้าไปไง จอดแล้วปีนเหรอ ไม่น่านะ ไม่น่าใช่นะ นี่ฮะ มันก็ มันก็มีทางเข้าอยู่นะ เห็นไหม เนี่ยมันก็มีทางเดินขึ้นไปได้อยู่นะ เดี๋ยวผมขอดูข้างล่างก่อน เฮ้ย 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 อะไรวะ มันถล่มลงมาด้วยเหรอ โอ้ งานละเอียด งานละเอียดเลย ข้างใต้มีอะไร เฮ้ย คุณผู้ชมมีบ่อน้ำกลางน้ำเลยว่ะ กลางเกาะ กลางเกาะไม่ใช่กลางน้ำ เออ เดี๋ยวนะคุณผู้ชม ใช่ไหม ใช่บ่อกลางเกาะไหม นี่ฮะ จุดมันอยู่ตรงนี้ ซิง เจออะไรไหมนะ มี พี ดี เอ ว่ะคุณผู้ชม โอเค โอ๊ย เออ เกมนี้นอกจากเกาะ เอ้ย นอกจากใต้ นอกจากน้ำมันก็สวยดีนะเกาะ เก็บก่อน เอาว่ะ White Rocks
Integrating new P D A data.
ก็เป็นบทสนทนานะครับคุณผู้ชม
Energy signatures on the island's surface.
เจอเกาะนะฮะ แล้วก็ไม่ได้มีจุดไปต่อ ผมขอสำรวจเกาะนี้ก่อนนะคุณผู้ชม เดี๋ยว อย่าบอกว่า <laughs> ชัด ถ้าอย่างเงี้ยชัด เอาเรือไปจอดตรงนู้น เอาเซมอดไปจอดตรงนู้น นี่ โอเค ไปฮะคุณผู้ชม เห็ด เก็บได้ด้วยนะ คิดว่าน่าจะกินได้นะฮะคุณผู้ชมตรงนี้ หรือว่าน่าจะปลูกได้ กินได้นะฮะ คิดว่านะ คิดว่า เพราะว่าผมไม่ได้เล่นแบบเอาตัวรอดนะ คุณผู้ชมก็เลยไม่ทราบนะฮะ ถือมีดก่อนเลยกู มาดิ เอามาคุณผู้ชม นี่คือบนเกาะแล้วนะครับ ก็นะ วิดูดีพอสมควร อยู่หลังยานนี้เองนะฮะคุณผู้ชม อุ้ยคุณผู้ชม มีสิ่งปลูกสร้าง ไปกูไปดูกัน ไปดูกัน เผื่อจะมีแฟกเมนต์อะไร ไปดูกันเถอะ ไปทางไหนวะ สิ่งปลูกสร้างนะฮะ เมื่อกี้อยู่ไหนแล้ววะ มันอยู่ไหนแล้ววะ นู่นนู่นนู่น โอเค ไปยังไงวะ ไปยังไง ไปยังไงสิ เอ่อ ก็ต้องแถวๆนี้นะฮะ อ่ะ ถ้าแถวนี้ขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไปข้างบน โอเค มันสแกนได้เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ทางไหน ตรงนี้เหรอ ได้ไหม นี่นะ โอเค โอ๊ย เออ ไม่ได้เหรอ นี่ไง นี่ไง เฮ้ย เสียงอะไร คุณผู้ชมเสียงอะไร โอ้ย นู่นก็มี นี่ก็มี นู่นก็มี แล้วดู ผมดูจากสภาพแล้วคือ มันอยู่มานานแล้วนะ คุณผู้ชม มันไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมาอยู่อ่ะ เข้าใจไหม มันอยู่มานานแล้วอ่ะ แสดงว่าตรงนี้ต้องมีคนอยู่แล้วคุณผู้ชม โอ้ สวยเหมือนกันอะนะฮะ แต่มันมีเสียงอะไรวะคุณผู้ชม เสียงลมเหรอ กูถือมีดรอแล้วตอนนี้ มาสิ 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 สแกนได้ ประตู ฝากั้นน้ำ เดี๋ยวก่อนนะ คือมึงอยู่บนเขาอ่ะ มึงจะทำฝากั้นน้ำเพื่อ เอาอ่ะ นี่มีอะไร ปืนไรเฟิล
Acquired.
ได้เฉย นี้หมดแล้วใช่ไหม ในนี้มีอะไรบ้าง ไม่มีอะไร โอเค เอ่อ มีต้นไม้ พวกนี้กินได้นะคุณผู้ชม เป็นผลไม้นะ เอาไว้ปลูก กินได้ ขอสแกนก่อน อืม ไม่มีเลยเหรอ
Blueprint acquired.
อ๋อ อยู่นี่เอง โอเค Return from the deep
New P D A data.
นะ เอ่อ ผมอ่านไม่ออกนะคุณผู้ชม แต่ก็คิดว่า เอ่อ มัน ผม ผมขอโทษนะ ผม ผมอ่านไม่ออก คุณผู้ชม ขอโทษด้วยนะฮะ แต่ว่าก็ ก็คือเดาๆไปนะคุณผู้ชม ฝั่งนี้ไม่มีแล้วนะ ซิมิ ใช่ใช่ใช่ ฝั่งนี้ไม่มีแล้วนะคุณผู้ชม โอ้โห แล้วดู ดูจากตรงนี้เนี่ย อ่า กราฟิกก็ไม่ค่อยสวยหรอกฮะ ถ้าดูจากตรงนี้นะ <laughs> คุณผู้ชม โอ้โห ฝั่งนู้นยังมีนะ คุณผู้ชมยังไม่ได้ไปสำรวจ ขอไปดูก่อนนะครับว่าตรงนู้นมีอะไร อุ้ย ข้างล่างก็มี มีสามจุดเลยเหรอ แสดงว่ามันจะต้องมีคนที่อพยพ เออ อพยพมาคุณผู้ชม มันลงไปเลยได้ไหม ลงไปแบบว่า เออ โอ้ ลงไปแบบว่า แบบว่า แอค extreme extreme หน่อยได้ไหม เหมือนจะได้นะ เหมือนจะได้ เนี่ย เหมือนจะได้ เฮ้ย อ่า มาสิ มาสิ นั่นมี พี ดี เอ อยู่ อ้าว เจอโจทย์ครับ คุณผู้ชมเจอโจทย์ เฮ้ย ซึบ นี่ไง ไม่ได้แดกหรอก ไม่ได้แดกผมหรอก ซึบ อ่า ยังไม่ตายอีกเหรอ ยังอีกเหรอ เรียบร้อย ไปไหนกันไหนแล้วสแกนก่อน ปลาสี่ขาตาเดียว มันใช่ปลาเปล่าวะ ยังได้ยินเสียงอยู่ ไม่มีละมั้ง ผมยังได้ยินเสียงอยู่ ผมยังได้ยินเสียงอยู่ อุ้ยขนลุกเลย อยู่ไหน ฮัลโหล เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อยู่ไหน ในบ้านเหรอ ในบ้าน อยู่ตรงไหนสักที่ในบ้าน Purple Tablet สแกนได้ สแกนก่อน เอาว่า เออ เร็วๆ ผมยังได้ยินเสียงมันอยู่ เก็บก่อนนะครับ นี่ไง นี่ไง หูตกใจหมดเลย
P D A data.
เออ ผมมีปืนนะครับ คุณผู้ชม ปืนแรงดันนี่ อะ อะ กูไม่ได้จะยกไอ้นี่ไง คือ ยก ยกไม่ได้ ยกไม่ได้ นี่ นี่ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ ผมเขาจะขึ้นไปยังไงวะ เฮ้ย อ่า ไม่ได้ งั้นขึ้นตรงนี้ ไม่มีอะไร ตรงนี้มีอะไรไหมครับ เฮ้ย มี พี ดี เอ คุณผู้ชม ปีนได้ มาเด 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 อ่า ปากเขาให้ เอ้า ออกไปเฉย อะไรวะเนี่ย
Integrating new P D A data.
โอเค แบตเตอรี่ นะฮะ เปลี่ยนได้ มีอะไรให้สแกนไหมเอ่ย ตรงนี้ ไม่มี ไม่มีเลย ไม่มีอะไรให้สแกนนะฮะ มี พี ดี เอ สองอัน ก็เก็บมาแล้วนะ เก็บมาหมดแล้วนะฮะ มี พี ดี เอ ซึ่งผมอ่านไม่ออกอยู่ดีนั่นแหละครับ จมไม่รู้จะเก็บมาทำไม เอาเป็นว่าเราไปอันนู้นดีกว่านะครับ ตรงนี้เราเคลียร์แล้ว โอ๊ย ไป ขอโทษนะครับคุณผู้ชมผมอ่านไม่ออกจริงๆนะฮะผมอยากจะรู้เรื่องเหมือนกันแหละนะไม่ใช่ท่านผู้ชมที่จะไม่รู้เรื่อง โอ๊ย ไปไงวะเนี่ยต้องไปตามทางเหรอ ถือมีดรอถือมีดรอเลย เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นเลาะเลาะเลาะไปเลาะไปโอ้โห ถ้าจะทำทางไว้ขนาดนี้แล้วก็ พวกเห็ดตามทางมันเก็บได้นะคุณผู้ชมผมคิดว่ามันน่าจะปลูกได้ครับ มีตัวประหลาดอะไรไหม ไม่มี จะสแกนทำไมนะต้นไม้ อ้าวคุณผู้ชมเขาทำโต๊ะทำงานเหมือนผมเลยเป็นไงเป็นไงฮะ เหมือนกันเลยแหละ
Integrating new P D A data.
โอเค ไม่มีอะไรแล้วนะคุณผู้ชมตรงเนี้ยเกาะเนี้ย นะครับไม่มีเรียบร้อย เอ่อคิดว่าน่าจะยังมีเกาะอื่นอยู่นะคุณผู้ชมครับแต่ว่า ไม่แน่ใจว่ามันอยู่ตรงส่วนไหนบ้างนะฮะ ไม่แน่ใจอยู่ตรงส่วนไหนบ้างแต่เกาะเนี้ยอยู่ทางข้างหลังของยานนะหลังทางขวานะฮะของยานเอ่อหลังทางซ้ายของยานนะฮะ ก็เกาะมันก็ ใหญ่พอสมควรนะฮะแล้วก็มีสิ่งก่อสร้างทั้งหมดสามจุด นะฮะซึ่งมี พี ดี เอ ต่างๆให้เก็บนะฮะ อืม ฝั่งนี้มีอะไรไหม ไม่เห็นนะคุณผู้ชม ไม่เห็นนะฮะไม่เห็นแล้วนะฮะ เอาวะได้เวลากลับว่ะ เนาะเห็นไหมเห็นอะไรไหมคุณผู้ชมไม่เห็นแล้ววะผมไม่เห็นแล้วล่ะ อ๋อได้ยินแต่เสียงแปลกๆตรงนี้มีเกาะอีกไหมเนี่ยเพราะว่าเมฆมันแปลกๆ <laughs> ผมหลอนหมดแล้วนะโอเคไปดีฝ่านะครับ มีทางลัดให้เรากระโดดลงไปไหมคุณผู้ชมมันน่ามันต้องควรจะมีดินี่ไงนี่ไงจริงด้วย เอาว่า โดดตรงไหนโดดตรงไหน สามสองหนึ่งเฮ้ยซึบ เอาว่ะคุณผู้ชมพุ่งหลาลงไปเลย เอาว่ะ
Welcome aboard, Captain.
เรียบร้อยฮะคุณผู้ชม จริงๆในคลิปนี้ไม่ได้กะจะมาเล่นยาวอะไรฮะคุณผู้ชมแค่จะมาบอกเฉยๆนะฮะว่า อ่าผมได้เล่นใหม่แล้วก็ได้ทำ ทำเนื้อเรื่องให้เป็นเหมือนเดิมแล้วนะคุณผู้ชมแล้วก็จะเล่นต่อเนื่องไปเลยนะฮะในอ่าใน part ห้านะคุณผู้ชม part นี้คือลงมา แนะนำเฉยๆนะฮะว่า ไม่ได้หนีไปไหนนะฮะไม่ได้เลิกเล่นนะครับ <laughs> ไปดูก่อนสิว่าข้างล่างมีอะไรไหม เมื่อกี้ได้แท็บเล็ตสีม่วงมาด้วยนะคุณผู้ชม Purple Tablet นะฮะ แล้วก็มีจุด อีกจุดหนึ่งที่มันเป็น สิ่งก่อสร้างของเอเลี่ยนมั้งใช่ไหมคุณผู้ชมที่ผมเจอมาใน part ก่อนๆนี้นะฮะ แล้วยังไม่ได้เข้าไปเดี๋ยวคลิปหน้าคงจะต้องเข้าไปดูหน่อยนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าจริงๆแล้วผมอยากจะไปตาม ไปตามสัญญาณวิทยุก่อนนะฮะไปตามสัญญาณวิทยุเพื่อที่จะ ดำเนินเนื้อเรื่องไปก่อนเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดอะไรมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะซึ่งผมก็ไม่รู้ในเรื่องเช่นกันนะฮะ โอ้ย แต่ว่าเกมนี้มีเสน่ห์ตรงที่การคราฟของอะไรต่างๆนี่แหละ ว้า ตรงไหนคือตามันเหรอ มันไม่ทำร้ายแล้วนะคุณผู้ชมแต่ตรงไหนคือตา ช็อตแม่งนี่แน่ ไม่เป็นไรเลยเหรอ อย่าชน อย่าชนโอ้โหหนังหนามาก ไม่เข้านะฮะ เอาว่ะ เอาละคุณผู้ชมและนี่ก็คือคลิป แนะนำใหม่นะฮะว่า ยังอยู่นะฮะยังไม่ไปไหนนะครับผมแล้วถ้าชอบนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ สวัสดีครับผม โอ้ย
Welcome aboard, Captain.